หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ยำครกจกกีนะ ย้ายที่ใหม่อีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ตามมานู่นเห็นวงเวียนเรือใบนะ เดี๋ยวลงมาในซอยวงเวียนเรือใบเลยนะครับ นี่นะ ย้ายมาอยู่
ดูเลยค่ะ
ข้างสนามฟุตบอลนี่แล้วนะครับ นี่
ไม่ดูตาไม่ดู
เดี๋ยวเราไปทักทายน้องบิ๊นในร้านกันนะครับ
เสียบไวก็หมดไวเสียบช้าหมด
น้องบิ๊นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้ย้ายที่ใหม่อีกแล้วเหรอ
มันไม่ได้ย้ายหรอก แต่เขามารวมแม่ค้ามันเป็นข้อตกลงกันแล้ว
อ๋อ เอามาอยู่มุมนี้มุมเดียวเลยนะ
ใช่ แม่ค้าจะได้ไม่ต้องกระจุยกระจายกัน
อ๋อ นี่นะ มาอยู่ซอยวงเวียนเรือใบแล้วเนาะปลาฉลามไม่เอาแล้ว <laughs>
ปลาฉลามพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไป
อ้าว
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เพราะวันที่ตรงกับตลาดนัดมันก็ต้องกลับที่เดิม
อ๋อ อังคารกับศุกร์นะ
ใช่
อังคารกับศุกร์จะไปอยู่วงเวียนปลาฉลาม
มีวันศุกร์วันเดียวที่ไปเพราะวันอังคารหยุด
อ๋อใช่ วันศุกร์จะไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่แลนด์มาร์คใหม่อีกแล้วของเจ๊กีนะครับ ยำสู้ชีวิต ยำสู้ชีวิต ชีวิตสู้กลับนะนะน้องบินนะ
เฉยๆ
ฮะ
ชินแล้ว
ชินแล้วเหรอ
อืม
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะ
ใช่
นี่
ให้ไปไหนก็ไปไปขายได้ทุกที่
ฮะ ให้ไปไหนก็ไปนะ อยู่
ขอให้ลูกค้าตามก็พอ
อยู่ตามกฎหมดปัญหานะ น้องบีทบอกนะ
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าเราไร้กาดหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เราขายเลย
<laughs> นี่ไหนดูหน้าโทนไหนวันนี้โทนไหนเนี่ย
ลุกลี่
ฮะ
ลุกลี่
แปลว่าอะไรวะ
ไม่บอก
<laughs> นี่เหมือนเดิมนะปลาร้าปลาช้าแตกนะ ไม่เจอกันสองวันนะ
มาลูกเอากล่องมา
อุ้ยร้อนอะ
พอดีเลยมาพอดี
ทำไมเหรอ
ทวงตัง
ฮะ
ทวงตัง
คืออะไร
ค่ายำมันอะ
ให้ยังขอทอ
<laughs> นี่ ร้อน นี่นะมีแผนกพัดด้วยนะ
ราดไปเลยไหมเฮียหรือแยก แยกน้ำดีกว่า แยกดีกว่าแยกดีกว่า ตัวน้ำ
นี่แยกน้ำนะ
ไปก็หอยนางรม
จุกๆนะ น้องโอ๊ตทำอะไรถือมีดทำอะไรเนี่ยโอ๊ตถือมีดทำอะไร
พร้อมแทง
พร้อมแทง แทงใครแทงน้องบีทเหรอ
แทงแต่หนุ่มเมืองชล
<laughs>
มาถึงก็มาโวยวายหาร้านฉันไม่เจอ ฉันก็บอกแล้วว่าฉันมาอยู่ตรงนี้
ก็หาไม่เจอนะ
ตัวเองเป็นคนพื้นที่แท้ๆบ้านก็อยู่ใกล้ๆทำไมหาไม่เจอคะ
นี่เขามีงานอะไรอ๋อนี่นะนี่เดี๋ยวเชิญเชิญชวนเลยนะ นี่ มหกรรมสินค้าอาหารนะครับนี่
ชอบชวนชิม
ช็อปชวนชิมนะสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะ ชลบุรีนะหน้าศาลากลางนะครับ มาได้นะงานเริ่มวันที่สิบเอ็ดนะครับ
มาได้ค่ะ
อืมมาแล้วก็มาแวะกินยำแซ่บๆน้องบีทนะ
ยำครกจกกี
โอ้ร้อน
อืม อ๋อที่ไหนเอาอยู่
อืมเป็นไงหนูอืม <laughs> เป็นไง มันเป็นไง
อร่อยสิ
อร่อย
วันนี้ยูจะมากินข้าวกับเรา
ใคร
พวกเราจะตำส้มตำกินกัน
ตำอยู่ไหน
ตำอยู่ที่นี่แหละ
กิน
กินกับบ้านคือเกียว
กินมีปลาเผาไหม
ใจตังมา
<laughs>
พี่หนุ่มเลี้ยงปลาเผาเดี๋ยวผมเลี้ยง
ถ้าไม่เป็นไรพี่หนุ่มเอาให้พันหนึ่ง
เออ
นะพี่หนุ่มเอาให้พันหนึ่งซื้อปลาเผามากิน
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> แหมย้ายมาก็ไม่บอกพี่นะวนหาซะ
มี วันก่อนก็บอกแล้ว
เหมือนก่อนวันไหนหยุดไปตั้งสองสามวันละ
คุณไม่สนใจเราไง
<laughs>
คุณ คุณมีผู้หญิงใหม่
นี่ไม่ปลาร้า ไม่ปลาร้าเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะ
มันเป็นทฤษฎี
อ๋อ
เข้าใจบอ
อันนี้แบบไม่ปลาร้านะ
เผ็ดน้อยนะครับ อันนี้หลายครกนะสี่ครกพร้อมกัน
ฮะ สี่ครกพร้อมกัน
อย่าตกใจคำว่าเผ็ดน้อยของเกกี
นี่
เผ็ดน้อยก็คือเผ็ดมาก
แล้วหนูไม่ไปเอาลูกออกกะทีเนี่ยเนี่ย
เก็บเงินผ่าคลอดอยู่
นี่อันนี้แบบไม่ปลาร้า
ก็พ่อมันไม่รับผิดชอบมันเนาะ
ใครพ่อมันใครพ่อมัน
ไม่รู้
<laughs>
โนรับเป็นลูกค้าหน่อย
นะตำพริก
แล้วอะไรต่อคะ
ตำมะเขือเทศ
เออ
ตำผงชูรส ตำมะเขือเทศให้แหลกให้เข้ากัน โอ้ยอะไรกระเด็น
รอได้เลยนะคะ หน้าไม่งอรอไม่นาน
หน้าไม่งอรอไม่นานนะ
ผู้หญิงรอสิบผู้ชายรอห้า
หวี หลายกาดอ่ะ
แซงคิวได้ทุกเมื่อ
ผู้ชายเหรอ
อืม แค่คุณมีกระปู
<laughs>
ต้องเอาหลับต้องเอามากันก็คือกระปู ติดเลทนั่นเนี่ย
ฮะ
ติดเลท
นี่แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะ อืม มะนาวนี่น้ำดีจริงๆ
น้ำดีเหมือนน้ำ
หัวเราะอะไรน้องบีท
หน้าตาอะไรเดี๋ยวหนูจะติดกล้องไว้ที่ หน้าหนูด้วย
ทำไมอ่ะ
ไว้ลง หน้าพี่ไง พี่ถ่ายหนูหนูถ่ายพี่อ่ะจะได้ดูอาการคน
<laughs> แต่ตอนนี้พี่หนุ่มร้อน จะกลับไปอาบน้ำอีกแล้วเนี่ย
ไปทำอะไรมาคะ
โอ้ไปตากแดดมา
ได้ดูอ่อนแอ อ่อนไหวง่าย
อย่าให้พูด พูดแล้วเศร้า
เรื่องมันเศร้าเล่าเข้ม
เรื่องมันเศร้าเล่าความเท็จ
ๆไม่เก็บอะไรนะ ซื้อน้ำมาก็ได้น้ำขวด น้ำขวดกิน ไปขอร้านอันนั้นมา ซิมนะคะซิม
เป็นไงครับ เป็นไง
ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยำครกจกกีขายดิบขายดี
แอกกี้กลับบ้าน
แหกอะไรนะหนู
แอกกี
แห้กกีกลับบ้านนะครับ
กินที่นี่ขี้แตกที่บ้าน standby
ยำที่ตาที่สุด ถ้าอร่อยให้ร้อง <laughs>
ลองโอยก็ได้ลองคางก็ได้
เอาละหนู
ฉันอยากไปกินน้ำระยำ
อยากไปกินอะไรนะ
น้ำระยำ
กินยำหรือกินอะไร
กินน้ำ
<laughs> กินน้ำให้ยำนะ
น้ำคนยำ
แสดงไปดูคลิปมาแน่เลย
ฉันดู
ดูในคลิปพี่หนุ่มมาแน่เลย
เออถ้าเป็นผู้ชายนี่ฉันเข้าก่อนเพื่อนเลยตัวเองไม่ค่อยดูหรอก
หล่อไหมหล่อไหม
ก็พอได้อยู่
พ่อค้าหล่อนะ
ได้อยู่
ยำแซ่บอีกต่างหาก
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ อยากกินยำวุ้นเส้นโบราณ
นี่ วันไหนเราไปกันไหม
โทรสั่งได้ไหมคะ
ฮะ เขาไม่มีเวลารับโทรศัพท์แล้วช่วงนี้เขาขายดี
เจ๊กีก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเหมือนกัน
เดี๋ยววันไหนเราหยุดเราไปกันไหม ไปกินน้องน้ำไหม
ไปกิน
ฮะ เดี๋ยววันไหนเราหยุดเราไปนั่งกินกันนะ
ใช่
เราไปรีวิวเลยนะ ไปนั่งซอยอยู่ร้านเขาเลย
ถ้าไม่ใช่ร้านผู้ชายฉันไม่ไปนะเนี่ย
เดี๋ยว เออเดี๋ยวจกกีไปบุกนะร้านน้ำระยำ
ผู้ชายล้วนๆอิทธิพลของผู้ชาย กุ้งสดเนาะ กระเด็นเหรอ เป็นเรื่องปกติค่ะ
นี่เป็นยำกุ้งสดนะครับ
กลับบ้านที่หนึ่งชาแนล ยำปลาหมึก
ต่อด้วยยำ
ขอโทษนะคะอย่า
ต่อด้วยยำปลาหมึก
ที่แกเพิ่งซื้อไปแกยังไม่ได้ไปไหนเลย
ใครอ่ะ ไหนอ่ะ
แกซื้อไปแล้วรอบหนึ่ง
เนี่ยเหรอ
แกซื้อจกกีไปน่าจะไปปาร์ตี้กัน
อ๋อ ไม่ใช่ว่าติดใจนะลูกค้าบอกนะเมื่อกี้มันหกหมด <laughs>
ซื้อไปแล้วหกหมด
ถือไปแล้วมันหล่น
อะไรดีคะลูกสาว ให้ผู้ชายมาซื้อลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเดินมาไม่ลด เอาผัวลงมาเดี๋ยวนี้ หัวฝักชีฝรั่งให้หน่อยโทษ
นี่นะหรือสังเกตนี่นะสนามกีฬาเทศบาลเมืองชลเลยนะนี่นะ
อยู่ตรงข้ามกับที่เดิมแหละแต่คนละซอย
นี่ไงก็ให้ลูกค้าดูป้ายนี่ไง เอฟ ซี ดูป้ายนี่
เมื่อกี้ไปกรมเจ้าท่า
น้องโอ๊ตชี้ป้ายหน่อยน้องโอ๊ตไหนป้าย
ป้ายอะไรอ่ะ
สนามกีฬาอยู่ไหน นี่ไง
นี่คือสนามกีฬา
เออนี่ขายตรงนี้เลยนะ เริ่มจะตามไม่ทันแล้วนะ
ตามไม่ทันแล้วค่ะ มาลูกปิดไฟให้ลูกค้า จ๋ามาเลยลูก ขอบคุณค่ะ โอ้ยเฮีย
อะไรหล่น
สามร้อยแปดสิบเอง รับของด้านนี้เลยค่ะ ของตัวเองไม่ปลาร้านะคะ เผ็ดกลาง มีสามย
มาร้านเจ๊กีสั่งเผ็ดน้อยก็ได้ ได้อะไรไป
ำ ไม่เผ็ดมาก
ไม่ได้เผ็ดมาก
โอ้ย มี เอฟ ซี บอกว่าฉันไม่ไหว้พี่หนุ่มเหรอไหว้ทำไมอ่ะ <laughs> มีอะไรน่าไหว้ ดูเขาทำฉันดิ เขาแกล้งฉันนะ
น้องไหว้หน้าหลังไมค์ตลอดนะครับ ทักทายกันตลอดนะ
อันนี้ไปถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอมะนาวเพิ่มหน่อย
ใช้ลูกสาวไปซื้อน้ำปลา ลูกสาวซื้อน้ำเกลือมา
ทำไม
งงมาก มันคือเรื่องจริงนะพี่ มันเป็นน้ำเกลือ
<laughs>
ใช่เหรอ ใช่เหรอมันก็สีน้ำตาล
เกลือปรุงอาหาร
เธอแกล้งฉันเหรอ โอ้
วันนี้วันพฤหัสขายฝั่งนี้ พรุ่งนี้ วันศุกร์ไปฝั่งนู้นเนาะ
หาหาได้สองที่เลย มันไม่ไกลกันมาก แค่วนรอบสนามบอล
อ่า <laughs>
ขี่วนรอบสนามบอลเจอเลย วนนิดหน่อย
มันจะเป็นซอยวงเวียนเรือใบกับซอยปลาฉลามเนาะ สองซอยเนี่ยแหละครับเจ๊กี้อยู่เนี่ยแหละไม่ไปไหน ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าหยุด
ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ ไฟเบา ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไฟนะ
แซ่บบ้าง
แซ่บอยู่
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ชุดนี้กันนะครับ พี่หนุ่มเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
พี่หนุ่มเป็นอะไรคะ
นี่ มีอะไรมั่งเอ่ย
กุ้งสดหอยนางรมสีไข่
กุ้งสดหอยนางรมสี่ไข่
ได้เอ๋เอาอะไรดีคะ
นะย้ายไปไหนลูกค้าก็ตามมาเหมือนเดิมนะ เพราะความแซ่บ ตามเพราะความอะไร
เขาบอกแซ่บ
ความแซ่บหรือความเพี้ยน
ชอบเพียน อายุน้อยร้อยล้าน
หนูเหรอ แต่ไม่มีเงินล้านสักที
ร้อยล้านย้ายร้อยล้าน
<laughs>
อะไร เอาอะไรวะ อันนี้เลย อันนี้เหรอ
อันนี้เป็นยำสี่ไข่นะ ปิดท้ายนะครับ
แซลมอน แซลมอนหนึ่งล้าน ใช่ ใช่ หน่อพญาสีไข่ แค่นี้จบเลยอะ เออ
อืมดู
เออ
พญาสี่ไข่
สี่ไข่มันมีไข่อะไรบ้าง นี่ไงไข่แมงดา
ไข่ปลานี่กำลังทำอยู่เลยครับ ไข่แมงดา
ปลาไข่แมงดา
ไข่ปู ไข่ปลาหมึก
โอ้ย ดูดี เอานะ เพราะว่าคิดว่าเกาเหลา รวม
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
หนุ่มเมืองชลชาแนล
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องบีทไหว้สวยๆทิ้งดิ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>